สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันใหม่อีกแล้วนะครับ รายการหมี Channel TV นะครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะมาเสนอเกี่ยวกับ การคืนเงินของ ผู้เสียหายนะครับจากมิจฉาชีพในการหลอกลวง ครับท่านผู้ชมฟังไม่ผิดครับจริงๆครับ ทางรัฐบาลที่จับ กุมรวบรวมกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนกับ ตอนนี้รัฐบาลก็มีข่าวมาว่าเขาจะคืนเงินสำหรับผู้เสียหายแล้วนะครับ ครับผมขั้นตอนที่ท่านผู้ชมอยากจะทราบในการที่จะรับเงินคืนนะครับ ก็เฮกันใหญ่เลยครับแต่ตอนนี้ คือขั้นตอนมีอะไรบ้างนะครับก็ขั้นตอนครับ ก็ตอนนี้ก็เหมือนกับเขาลด ขั้นตอนไปมากมายเลยครับจากการแจ้งความนะครับแล้วก็ จากการมีหลักฐานในการแจ้งความอะไรเงี้ยครับมีทางจดหมายอะไรเยอะแยะเลยแต่ตอนนี้ก็คือขั้นตอนแรกที่ ท่านผู้ฟังหรือท่านผู้เสียหายนะครับที่จะต้องทำนะครับก็คือ1โทรไปยังที่1441ก่อนนะครับ เพื่อทำการอายัดบัญชีของผู้ร้ายก่อนนะครับก็คือผู้มิจฉาชีพนั่นเองนะครับส่วนขั้นตอนที่2ที่ ท่านผู้ฟังหรือว่า FC ทั้งหลายนะครับ ที่เสียหายอยู่นะครับก็ ต้องเตรียมสลิปนะครับแล้วก็หลักฐานจดหมายนะครับ รวบรวมให้มากที่สุดนะครับในการที่เราโอนเงินไปครับ พิมพ์ออกมาก็ได้ครับสำหรับ ในการโอนเงินไปทางพวกมิจฉาชีพนะครับตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย ต้องการ มากๆเลยนะครับเพราะว่า เขาเนี่ย จะไปรวบรวมในการรับ เงินที่ไปยึดมาครับจากพวกมิจฉาชีพเนี่ยเพื่อที่เอาเงินเนี่ยมาคืนให้เราอ่ะให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นเราจะต้องรวบรวมเอกสารนะ ให้มากที่สุดส่วนขั้นตอนที่2ที่ผมก็กำลังจะพูดอยู่ขณะนี้นะครับก็คือ นะครับก็คือท่านผู้ชมสามารถที่จะส่งเอกสารเนี่ย ใครไม่สะดวกนะครับใครอยู่ในจังหวัดที่ไกลห่างไกลมากๆเลยนะครับแต่ว่าต้องส่งให้ทางปปงนะครับอันนี้คือจะลดขั้นตอนละ ลดขั้นตอนในการที่เราจะไปสถานีตำรวจก็คือว่าเรารวบรวมเอกสารเนี่ย ในการถูกหลอกเนี่ยก็คือเข้าไปที่ปปงเลยทีเดียวเลยจบเลยแล้วเดี๋ยวเราอ่ะจะได้ เอกสารก็คือก็จะเป็นตาคุดนะครับกลับมาส่งมาที่บ้านนะครับ อันนี้สะดวกทางไหนก็ ยื่นไปทางที่นั่นเลยนะครับเช่นหนึ่งก็คือทางจดหมายนะครับถ้าเกิดสมมติว่าบ้านเราเนี่ยไม่มีคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยครับสองถ้าเกิดบ้านเรามีคอมพิวเตอร์ส่งทางอีเมลได้เลยครับ นะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะมีจดหมายมาแต่ทีนี้เราก็ต้องแบบรวบรวมเอกสารขั้นตอนให้มากที่สุดนะครับ ส่วนข้อที่3เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะปริ้นเอกสารแล้วก็ไปยื่นด้วยตัวเองที่สำนักงานปปงนะครับ แล้วส่วน ในการรอคอยนะ จะต้องเข้าไปนะครับสำหรับผู้ที่เสียหายนะครับ อันเนี้ย ท่านผู้ชมนะครับโปรดระวังด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมี เพจจริงกับเพจปลอมที่ตามมานะครับเพราะว่ามิจฉาชีพเนี่ยมันทำทุกทางนะครับที่จะ ทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยหลงทางแล้วก็หลงกลพวกมันได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีๆนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีเพจปลอมด้วยนะครับ เพจปลอมก็จะหน้าตาก็เนี่ยที่ผมขึ้นเอาไว้นะครับ มันตอนนี้ผมขึ้นเปรียบเทียบให้ไม่ว่าจะเป็นตำรวจไซเบอร์นะครับ ถ้าเกิดเขาบอกว่าให้ลงทะเบียนห้ามไปลงเด็ดขาดนะครับเพราะว่าตอนนี้มีผู้หลงทางเนี่ยหลงกลพวกมันเนี่ย
Wow.
ไปลงทะเบียนกันเยอะนะครับแล้วก็มันก็จะขอข้อมูลบัตรประชาชนของเราสำเนาทะเบียนบ้านของเราโอ้โหอันนี้คือไปกันใหญ่เลยนะครับแล้วก็พวกมันก็คงจะหลอกให้เราโอนเงินตามปกติครับเพื่อที่พวกมันก็หลอกไปเฉยๆครับแต่ว่าไม่ได้คืนนะครับอันนี้เดี๋ยวมันจะซับซ้อนกันไปอีก
Oh my god.
ไม่ต้องไปโอนนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปลงทะเบียนนะครับคือ ทำตามที่พนักงานสั่งนะครับถ้าเกิด ท่านผู้ ชมแล้วหรือ FC นะครับที่สงสัยนะครับ โทรสอบถามที่ 1710 ง่ายกว่าเยอะเลยนะครับเพราะว่าโทรถามเจ้าหน้าที่ก็ได้ว่าขั้นตอนเนี่ยเป็นยังไงหรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดตามที่ผมให้ดีกว่านะครับก็จะของจริงก็จะเป็นตามที่ขึ้นหน้าจอเนี่ยครับส่วนของปลอมนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับไอ้ตำรวจไซเบอร์ที่เป็นเพจปลอมนะครับไม่ต้องเข้าไปยุ่งเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องเข้าไปลงทะเบียนด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเขาไม่มีการลงทะเบียนนะครับก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเราจะแจ้งความก็แจ้งความไปเลยครับที่1441นะครับ อันนี้ขอย้ำเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้ มีท่านผู้ชมเนี่ยเข้าไปลงทะเบียนกันอีกแล้ว นะครับไม่ต้องเข้าไปลงทะเบียนนะครับของพวกมิจฉาชีพนะครับ สัญลักษณ์เนี่ยก็คือมันจะผมก็จะเปรียบเทียบให้ง่ายๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมีผู้หลงกลไปหลายคนแล้วนะครับส่วนถ้าเกิดสมมติว่าเราจะสอบถามเจ้าหน้าที่ทางไลน์เนี่ย ก็เข้าไปสอบถามได้เลยนะครับเพราะว่าอันนี้เราสามารถติดตามเราไม่ต้องไปโทรไปเช็คบ่อยๆนะครับว่าเงินของเราจะได้หรือยังอะไรอะไรอย่างเงี้ย คือเดี๋ยวเขาจะมีจดหมายมาก่อนนะครับแล้วก็ท่านผู้ฟังเนี่ย หรือท่านผู้ชมเนี่ยที่เข้าไปชมรายการผมเนี่ยครับ ก็สามารถแจ้งเลขที่สอได้เลยครับสอเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับตัวย่อนะครับสอแล้วก็เราสามารถแจ้งเลขที่ได้เลยอันนี้กรณีที่ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับเอกสารจากตาคุดของทางราชการปปงเรียบร้อยแล้วนะครับอันเนี้ยจะตัดขั้นตอนทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่ต้องไปแจ้งความก็ได้นะครับแจ้งที่ปปงเลยก็จบเลยนะครับแต่ว่าเอกสารเนี่ยก็ตามที่ผมแจ้งไปก็คือ1เอกสารในการสนทนาแชททาง ผู้มิจฉาชีพนะครับ2ก็คือสลิปในการโอนเงินนะครับทั้งหมดเลยเลขที่ในการโอนเงินก็อย่าลืม ใช้ไอ้ตัวที่มีเลขที่บัญชีธนาคารด้วยนะครับเพื่อที่เขาอ่ะจะได้ตามได้เร็วยิ่งขึ้นเลยนะครับแล้วอายัดได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับท่านผู้ชมต้องไปโทรไปแจ้งอายัดก่อนก็คือ1441นะครับเพื่อที่ทางตำรวจกับทางเจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ย เขาจะรีบอายัดให้ทันทีเลยแล้วก็ทางมิจฉาชีพเนี่ยไม่สามารถที่จะไปเปิดบัญชี ได้ในกรณีต่อไปนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราโทรอายัดแล้วเนี่ยเขาจะไปเปิดบัญชีใหม่ใช่ไหมครับมันไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า มันจะมีประวัติของเขาเนี่ยขึ้นที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของธนาคารเลยเพราะฉะนั้นเขาจะล็อกทั้งหมด จะไม่สามารถที่จะโอนเงินไปทางนู้นทางนี้ได้หรือว่าจะสามารถที่จะ หลอกในการคนต่อไปได้ครับเพราะฉะนั้น เราต้อง จัดการตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับสำหรับที่ใครที่อยากจะได้เงินคืนนะครับต้องทำตามตรงนี้ให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าอันนี้มันก็จะมีระยะในการรอคอยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ถึงคิวก็ รอไปก่อนครับเดี๋ยวเขาจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยติดต่อกลับมานะครับหลังจากที่เราทำขั้นตอนที่ผมพูดไปแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีด้วยนะครับขอแสดงความดีใจสำหรับที่กำลังจะได้เงินคืนด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับรายการหมี Channel TV ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะนำมาเสนอนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอไป ชมภูเขาไฟฟูจิก่อนนะครับมันสวยมากจริงๆนะครับเนี่ย สวยจริงๆนะครับภูเขาไฟฟูจิโอ้โห บรรยากาศดีนะครับเนี่ย ดูน้ำใสๆ ไปก่อนนะครับ